การเจริญสติใน อิริยาบถเคลื่อนไหวเป็นคู่กับการเจริญอิริยาบถ สติในอิริยาบถนั่งนิ่ง ถ้าเราจะเจริญสติอย่างต่อเนื่อง ในชีวิตประจำวัน จะเอาแต่สติตอนนิ่งไม่ได้ การเดินจงกรม เป็นการฝึกสติ ในลักษณะที่เอาไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย นั้นเราเลือก เทคนิควิธี เราจะ ดูความ <coughs> รู้สึก ในฝ่าเท้าอย่างเดียวหรือใช้โดยมีคำบริกรรมกำกับก็ได้ รู้สึกใน โครงกระดูก ทุกครั้งที่เราเหยียบพื้น ก็จะรู้สึกในโครงกระดูกตั้งแต่ส้นเท้าขึ้นไปถึงศีรษะ เอาโครงกระดูก เป็น เครื่องระลึกของสติเครื่องรู้ของใจ ใช้คำบริกรรมว่าอัตถิอัตถิ ตราบใดที่เรายัง ยึดมั่นถือมั่นในกายว่าเราว่าของเราโดยการจะ ออกจาก กามเขาจะเข้าสู่ สมาธิแน่วแน่เป็นไปไม่ได้แล้วค่อยๆปล่อยวางความยึดติดในกายในเทคนิค อุบายคือการ แยก กายออกเป็นธาตุดินธาตุ ไฟธาตุลมธาตุน้ำหรือการดูอาการ32หรือการเอา อาการใดอาการหนึ่งใน32เช่นอัฐิกระดูก เป็นเครื่องรู้ของจิต หาผู้ที่ถนัดกับการ นับ ก็นับ9ได้แต่อย่าให้เกิน10นับถึง10ลงถึง1ขึ้นถึง10ลงถึง1ก็ได้ เบื้องต้นเพื่อการนับ9ก็จะช่วยระงับความฟุ้งซ่านในเบื้องต้น หาข้อวัดปฏิบัติให้เหมาะกับตัวเองถึงจะเหมาะกับตัวเองไม่ใช่ว่าจะง่าย แต่ก็พอไปได้ สร้างความรู้สึกที่ดีต่อการภาวนา ทำให้คิดในทางที่ทำให้เกิดความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่นความเชื่อมั่นในตัวเอง